เกม Monster Hunter Wilds ได้เปิดเผยข้อมูลของ Title Update ที่ 2 ในงาน Capcom Spotlight โดยนอกจาก monster ใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาแล้วยังมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมบ้างที่จะเข้ามาในวันที่ 30 มิถุนายนที่จะถึงนี้ อย่างแรกที่มาแน่นอนเลยคือ monster จากภาค 3 อย่าง Lagiacrus ที่ในตัวอย่างจะมีการโชว์ท่า Move Set การออกท่าโจมตี และก็ที่ทำเอาว้าวขึ้นมาเลยคือระบบใต้น้ำที่จากตัวอย่างตอนนี้ยังไม่ใช่ระบบแบบ Full Combat จะเป็นแค่มินิเกมสู้ใต้น้ำไม่สามารถชักอาวุธออกมาโจมตีได้ ใช้ได้แค่ Slinger Shot คอยดึงสภาพแวดล้อมมาทำ damage เท่านั้น ซึ่งการเพิ่มมินิเกมแบบนี้เข้ามาอาจจะเป็นการโยนหินถามทางของทาง Capcom หรือเปล่า เผื่อจะมีการเพิ่มรูปแบบ Full Combat มาใน Expansion ใหญ่ของเกมในอนาคตก็เป็นไปได้ ก็น่าคาดหวังอยู่พอสมควร โดยที่ Lagiacrus ผู้เล่นจะสามารถเข้าไปล่าได้ในรูปแบบ Side Mission ที่ตัวเกมมีเงื่อนไขคือผู้เล่นจำเป็นต้องมี Hunter Rank 31 ขึ้นไป จึงจะสามารถเข้าไปทำได้ Hunter Rank ของผู้เล่นส่วนใหญ่ก็น่าจะเกินไปจนถึงหลักร้อยกันหมดแล้ว และก็นอกจาก Lagiacrus ที่กลับมาแล้ว ยังมี monster อีกตัวที่เพิ่มเข้ามาพร้อมกันคือ Seregios monster ประเภท Flying Wyvern กลับมาด้วย นอกจากนี้ monster ทั้ง 2 ตัวจะมาพร้อมกับรูปแบบ Temper Monster หรือมอนม่วง ที่ผู้เล่นจะสามารถพบได้หลังจาก Hunter Rank 41 ขึ้นไป และก็จำเป็นต้องผ่าน quest ของ monster ทั้ง 2 ตัวมาก่อน จึงจะสามารถล่ามอนม่วงพวกนี้ได้ ต่อด้วยการอัปเดต Arch Temper Monster ตัวที่ 2 ที่ครั้งนี้ถึงคิวของ Arch Temper Uduna ซึ่งตามสูตรอุดูน่าส้มคงจะมาพร้อมกับท่าใหม่หรือเอฟเฟกต์ท่าเพิ่มเติมที่แรงขึ้นกว่าตัว
For the second Arch-Tempered Monster, you'll have Arch-Tempered Uth available for a limited time.
ปกติ และก็ชุดเกราะแกรมมาที่มาให้ craft กัน ด้วยโดย
You'll be able to forge the new armor sets,
event อุดูน่าส้ม จะเข้ามาในวันที่ 30 กรกฎาคม
Uth Duna
และในเดือนเดียวกันก็จะมี event เทศกาล Accord of Flame Fate ที่จะจัดขึ้นในวันพุธที่ 23 กรกฎาคม อัปเดตต่อไปคือฟีเจอร์ที่ผู้เล่นหลายคนรอคอย Layer Weapon ระบบ layer อาวุธที่เราสามารถใช้อาวุธอาเทียนหรือไม่จำเป็นต้องลง mod อาวุธอีกต่อไป สามารถใส่ Layer Weapon ให้เข้ากับชุดของเราได้เพียงแค่
Crafting the final weapon in a tree allows you to use that weapon as layered equipment.
ผู้เล่น craft อาวุธชิ้น นั้นไปให้สุด สาย ตัว เกมก็จะทำการปลดล็อก layer ของอาวุธชิ้นนั้นมาสวมใส่ได้ทันที หรือกลับกันผู้เล่นคนไหนที่อยากจะนำอาวุธอาเทียนมาเป็น
For Artian weapons,
Layer Weapon แทนก็ สามารถทำได้เช่น
you'll get it after fully reinforcing the Rare T8 weapon.
กันโดยการ craft อาวุธอาเทียนในระดับ Rarity 8 และก็อัปเกรดจนเต็ม เพียงแค่นี้ก็จะสามารถได้รับ layer ของอาวุธอาเทียนมาใช้ได้เช่นกัน ส่วน layer ของโพลิโคแค่กดสร้างอาวุธแมวระดับ High Rank ก็จะได้
You'll need to forge high rank weapons.
layer เลยทันทีคอนเทนต์ตรงส่วนนี้ก็น่าจะดึงให้ผู้เล่นใช้เวลาฟาร์มทำ layer อาวุธอยู่ระดับหนึ่ง แต่ถ้าใครที่
Crafting the final weapon in a tree allows you to use that weapon as layered equipment.
craft อาวุธไว้ทั้งหมด แล้วก็น่าจะประหยัด เวลาไประดับหนึ่งเลย ส่วนต่อมาคืออัปเดต เกี่ยวกับ Support Hunter โดย
You'll also now be able to select which support hunters participate in quests.
อัปเดตนี้ตัวเกมจะมีการเพิ่ม Support Hunter คนใหม่เพิ่มเติมอีกด้วยคือมีน่าที่จะใช้ดาบโล่เป็นอาวุธ สามารถปลดล็อกได้หลังจากจบ
As for support hunters,
quest เนื้อเรื่อง และก็ NPC แฟรเบียสที่จะใช้อาวุธหอกโล่
Mina, a hunter from Vespa unit who wields a sword and shield, will be
เป็นอาวุธจะสามารถ ใช้ได้แค่ช่วงเทศกาลเท่านั้น และก็มีเพิ่มเติมให้ผู้เล่นสามารถเลือกเปลี่ยน Quest Handler จากน้องอัลมาเป็นอีริกมาเปลี่ยนบรรยากาศได้ ด้วย
We've added the ability to swap.
แล้วก็ยังมีการปรับปรุง เรื่องของระบบถ่าย
We're adding brightness settings and filter effects to photo mode.
รูปภายในเกมให้ดียิ่ง ขึ้นปรับความสว่างใส่ฟิลเตอร์ได้เหมือนกับในตัวเกมภาค Rise และก็สามารถซ่อนตัวละครอื่นในโหมดถ่ายรูป หมดปัญหา Palico หรือ Secret มากวนใจเวลาถ่ายรูป ได้อีกด้วย
And in the Character Display tab, You'll be able to hide your handler.
ในส่วนของการปรับปรุง performance ตัวเกมแจ้งว่าจะมีการปรับเรื่องการใช้ VRAM ซึ่งไม่รู้ว่าจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน หรือจะใช้จริงได้หรือเปล่า NVIDIA DLSS Support Multi Frame Gen กรณีใช้การ์ดจอ NVIDIA RTX 5000 Series หรือสูงกว่าขึ้นไป แล้วก็เพิ่มหน้าต่างการแจ้งเตือนกรณีที่ driver ไม่รองรับตัวเกมในปัจจุบัน ส่วนอีก event หนึ่งจะเป็นการ collab การครบรอบ 20 ปีของ MonsterHunter กับแบรนด์กีตาร์ยี่ห้อชื่อดังอย่าง Fender ที่ออกแบบมาในธีมของ Rathalos และภายในเกมจะมีท่าโซโล่กีตาร์เท่ๆอีกด้วย
入手できますということになっております。今回のコラボは
และในอัปเดตที่จะถึงจะมี Cosmetic DLC Pack 2 วางขาย ก็จะเป็นชุด ทรงผม ท่า emote เพิ่มเติม นอกจากนี้จะมีการปรับสมดุลของอาวุธในเกมเล็กๆน้อยๆด้วย ยังไงก็สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมของแต่ละอาวุธได้ที่หน้า Official Website ของ Monster Hunter Wilds ได้เลยครับ ข้อมูลของ Free Title Update ที่ 2 ของเกม Monster Hunter Wilds ก็จะประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมไปเข้าร่วมกิจกรรมของอัปเดตที่จะถึงในครั้งนี้กันด้วย แต่ที่น่าเสียดายของอัปเดตนี้เลยคือในช่วงท้ายของตัวอย่าง Title Update ไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลของ Title Update ต่อไปให้เราได้เห็นกันเลยเหมือนกับ Title Update ที่ผ่านมา ก็คงต้องรอกันต่อไปยาวๆ สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าชอบคลิปวิดีโอของเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
You don't get views like this sitting around back at base camp.
Everyone, it isn't safe here. Let's head back home.